สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับร้านชัยวัฒน์อะไหล่ยนต์นะครับ บางบัวทองไทรน้อยนะครับ วันนี้จะมาให้ดูลูกหมากกันโคลงนะครับ ทางร้านมีลูกหมากกันโคลงที่จำหน่ายอยู่สามยี่ห้อนะครับ นี่ครับ ก็จะมีซีล่านะครับ ยี่ห้อซีล่านะ มีตองสาม แล้วก็มีตองห้านะครับ ลูกหมากกันโคลงวันนี้เอามาให้ดูคือของอัลติสนะครับ ที่ขายกันบ่อยๆอัลติสนะครับ แล้วก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่จะมาซื้อของนะครับ ที่ร้านก็ร้านอยู่ถนนบางกรวยไทรน้อยนะครับ แต่อยู่ในช่วงของอำเภอบางบัวทอง จากถนนกาญจนามุ่งหน้าอำเภอไทรน้อยนะครับ จากถนนกาญจนามุ่งหน้าอำเภอไทรน้อย อ่าเลยห้างแมคโครมาสามกิโลอยู่ซ้ายมือนะครับ ร้านอยู่ปากซอยแสงทองหนึ่งนะครับ หรือท่านใดจะโทรมาสอบถามก็เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ แปด หก เจ็ด ห้า หก สี่ หนึ่ง หก หนึ่ง ครับผม หรือ ไอ ดี ไลน์ ก็ member เช่นกันนะครับ มันจะขึ้น ไอ ดี ไลน์ สำหรับ Facebook นะครับ Facebook ทางช่อง YouTube ก็ตามชื่อร้านเลย ตอนนี้เรามีอีกหนึ่งช่องทางก็คือ YouTube นะครับ ฝากเข้าไปกด ติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ในช่องชัยวัฒน์อะไหล่ยนต์เช่นกันนะครับ ทั้ง Facebook YouTube เรามีทุกช่องทางนะครับ แล้วถ้าใครจะสั่งของออนไลน์ก็ใน Shopee ได้เลยนะฮะ ชื่อร้านชัยวัฒน์ออโต้พาร์ทก็ตามตรงนี้อ่ะตรงนี้เลยนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ กับร้านชัยวัฒน์อะไหล่ยนต์นะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูลูกหมากกันนะครับ ลูกหมากกันโคลงนะครับ อ่ะเรามาดูของของซีล่า อันนี้เป็นของอาร์ติสนะครับ อาร์ติสตั้งแต่ตัวแรกนะครับอาร์ติสปีศูนย์สองประมาณนี้จนถึงปีสองพันสิบแปดนะครับหนึ่งกล่องจะมีหนึ่งคู่นะครับ หนึ่งกล่องก็คือหนึ่งคู่จะมีแบบนี้สองอัน อันนี้ผมหยิบมาให้ดูหนึ่งอันก่อนนะครับ ขออนุญาตตัดกล่องให้ดู เอ้ยตัดถุงให้ดูเลย อันนี้เรามาเปรียบเทียบให้ดูเฉยๆนะครับ ว่าแต่ละรุ่นเนี่ย เอ้ยแต่ละยี่ห้อเนี่ย เนื้องานเป็นยังไงนะครับ แล้วก็มีอะไรให้มาในชุดบ้างนะครับ ผมไม่บอกนะว่าอันไหนดีกว่า หรืออันไหนแย่กว่าอันไหน อันนั้นลูกค้าแล้วแต่ลูกค้าเคยใช้แล้วแต่ประสบการณ์เลยนะครับ อันนี้เป็นของซีล่านะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ นี่ฮะ เห็นกันไหมเอ่ยนี่ อันนี้เป็นของซีล่านะครับ ก็จะมีน็อตตัวนี้มาให้ เหมือนกันทั้งบนทั้งล่างนะครับ ของอาร์ติสเนี่ยจะใส่บนกลับกันแบบนี้ก็ได้ ซ้ายขวาก็สลับกันได้นะครับ มันจะเหมือนกัน อันนี้สำหรับกันโคลงหน้านะครับ อันนี้ของซีล่าก็คือตัวเหล็กจะเป็นขาวๆ ส่วนตัวแกนลูกหมากที่เป็นน็อตเนี่ยจะเป็นเหล็กออกเหล็กสีดำๆนะครับ เหล็กจะเป็นสีดำๆแล้วก็มีน็อตเบอร์สิบเจ็ดมาให้นะครับ ในนี้จะมีรูหกเหลี่ยม สำหรับการหมุนตามนะครับ ไว้ล็อกการหมุนตาม นะครับ อ่าเรามาดูของตองสามกันบ้างนะครับ เนี่ยครับหนึ่งกล่องก็จะมีสองชิ้นแบบนี้ เราขายเป็นคู่นะครับตัวนี้ ของตองสามก็จะเป็นเหล็กเงาเงา นะครับเหล็กจะเงาเงาเลย ส่วนแกน ก็เหมือนของซีล่าแกนตัวนี้นะครับแกนลูกหมากจะเป็นสีดำเป็นเหล็กออกดำๆเป็นเหล็กชุบแข็งอะไรประมาณนี้ ส่วนตัวนี้เป็นเหล็กขาวๆเงาเงาจะเงากว่าซีล่า เหล็กขนาดเท่ากันซีล่าจะออกด้านๆกว่า ของตองสามจะเป็นเหล็กเงาเงานะครับด้านหลังก็เขียนตองสามแล้วก็ Made in Thailand เหมือนกัน ตัวนี้ก็จะมีน็อตมาให้เหมือนกันเลยนะครับแล้วก็มีในน็อตตัวนี้ก็จะมีหกเหลี่ยม เป็นรูหกเหลี่ยมสำหรับกันตัวลูกหมากหมุนตามมาให้นะครับ อันนี้เป็นของตองสามเรามาดูตองห้ากันบ้างนะครับ นี่ครับตองห้า ตองห้าจะไม่มีน็อตให้มานะครับจะไม่มีน็อตตัวเมียให้มานะครับ แต่เหล็กจะเป็นสีดำเหล็กตัวเนี้ยจะเป็นสีดำ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเหล็กออกสีดำๆนะครับ จะไม่มีน็อตตัวเมียให้มานะครับต้องเอาต้องใช้น็อตเดิมนะครับของตองห้า แล้วก็ตรงนี้เป็นรูหกเหลี่ยมเหมือนกันเป็นหกเหลี่ยมสำหรับกันน็อตลูกหมากหมุนตามเหมือนกันนะครับ ตองห้าจะไม่เหมือนเขาตรงนี้จะเป็นสีดำแล้วก็จะเขียนว่าตองห้า made in Japan นะครับ นี่ตรงนี้จะเขียนตองห้า made in Japan เนี่ยเหมือนกันทั้งสองข้างจะเขียนหลังลูกหมากเหมือนกันนะครับ นี่ครับ อ่าเราลองมาเทียบให้ดูทั้งสามตัวเลยอันนี้ซีล่า ตองห้าอ่าผมจะเทียบให้ดู อืม อ่านี่อย่างนี้ครับอันนี้เป็นตองสามเพื่อนๆเห็นไหม อันนี้คือตองสามนะครับตัวกลางคือซีล่าตัวนี้คือตองห้านี่ครับ เป็นของอัลติสทั้งหมดนะครับ ลูกหมากกันโคลงอัลติสนะครับ นี่ครับส่วนตัวไหนดีกว่าแข็งแรงกว่าใช้ได้นานกว่าอันนั้นผมไม่ทราบนะครับอันนี้ผมเอามาเทียบให้ดูว่าทางร้านเรามีจำหน่ายอยู่สามยี่ห้อแต่ว่า มันก็ต้องขึ้นอยู่ว่าบางทีลูกค้ามาตัวนั้นหมดตัวนี้หมดบ้างแต่เราก็จะมีอยู่ประมาณสามยี่ห้อนี้นะครับก็ลองสอบถามให้เข้ามาได้ นะครับอันนี้เป็นลูกหมากกันโคลงของอาร์ติสนะครับรุ่นอื่นๆก็เช่นกันนะครับรุ่นอื่นๆก็เช่นกันแต่ที่หยิบอาร์ติสมาคือ ขายได้ตลอดขายได้บ่อยนะครับ รถแท็กซี่ค่อนข้างเยอะนะครับก็จะขายได้บ่อย อ้อที่อีกอย่างหนึ่งไม่เหมือนกันคือตรงตูด เพิ่งจะสังเกตถ้าตองสามตรงนี้จะเรียบเรียบซีล่าตรงนี้จะตุงเนี่ยจะเป็นปูดๆแบบนี้ส่วนตองห้าก็จะเรียบเหมือนกัน จะเรียบเรียบคล้ายๆกับของตองสามนะครับเนี่ยจะคล้ายกันเนี่ย มีซีล่าที่มันปูดๆอย่างเดียวนะครับ ก็จะมียางกันฝุ่นทรงเดียวกันมาให้ทุกอย่างเหมือนกันหมดน็อตความโตแกนเท่ากัน ความยาวเท่ากันทุกอันนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นลูกหมากกันโคลงหน้านะครับ ลูกหมากกันโคลงหน้าของ Altis นะครับ ตั้งแต่ปี ศูนย์สอง จนถึงปี สองพันสิบแปด นะครับ สองพันสิบแปด เนี่ยใช้ตัวนี้ทั้งหมดนะครับ ใช้เหมือนกันทั้งหมดนะครับ ลูกหมากกันโคลงหน้านะครับ หนึ่งคันใช้สองอันนะครับ ใช้สอง สองชิ้น ก็คือเนี่ยหนึ่งคู่แบบนี้คือใช้สองอันนะครับ ทางร้านขายเป็นคู่อยู่แล้ว ท่านใดสนใจก็โทรมาสอบถามหรือทักมาในช่อง YouTube ก็ได้นะครับ ทักมาในแชทหรือว่าในข้อความนะครับ หรือเบอร์โทร ศูนย์ แปด หก เจ็ด ห้า หก สี่ หนึ่ง หก หนึ่ง นะครับ หรือจะ ไอ ดี ไลน์ ก็ member เช่นกันนะครับ ศูนย์ แปด หก เจ็ด ห้า หก สี่ หนึ่ง หก หนึ่ง เช่นกันนะครับ ฝากเอาไว้ด้วยนะครับ กับร้านชัยวัฒน์อะไหล่ยนต์นะครับ บางบัวทองไทรน้อยนะครับ ร้านอยู่ปากซอยแสงทองหนึ่งนะครับ เลยห้างแมคโครมา สาม กิโล จากถนนกาญจนา มุ่งหน้าไทรน้อย สาม กิโลซ้ายมือนะครับ ก่อนถึงตึกการไฟฟ้าบางบัวทองนะครับ วันนี้ต้องขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามนะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามฝากกด Subscribe ในช่อง YouTube ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ